หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ฉายภาพที่น่าสังเวชใจที่สุด ชายปริศนาผู้นี้ไม่ใช่คนบ้าที่ไหน แต่เขาคือ raz ยอดมวยจอมไถที่เรารู้จัก ทำไมสภาพเขาถึงได้ยับเยินป่นปี้เช่นนี้ เรื่องนี้ต้องย้อนไปหนึ่งปีก่อน raz ได้รับข้อความที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล
สวัสดีครับคุณ raz ผมชาตรีสิทธิยอดรัฐตอนนี้ผมทำกระเป๋าเงินหาย หากคุณโอนเงินเข้าบัญชีผมหนึ่งหมื่นบาท ผมจะนำคุณขึ้นชกบนสังเวียน ONE Championship ในวันรุ่งขึ้น
เมื่อได้รับข้อความ raz ขโมยจักรยานของพ่อเพื่อออกเดินทางตามล่าหาเงิน หนึ่งหมื่น บาทในทันที โอ้ยไอ้ raz ไอ้เด็กเหี้ย โดยวิธีการหาเงินของเขาคือ การเป็นนักล่าฆ่าหัว ประกาศจับตายนางลิเลน่าหมาเน่าเร้าใจรางวัลนำจับสามร้อยบาท แต่เขาก็อ่อนประสบการณ์เกินกว่าจะทำอะไรนางหมาเน่าได้ และมันไม่ได้มาคนเดียว ประกาศจับตายนายบีแจนขนส่งมวลชนรางวัลนำจับสามร้อยบาทนางลิเลียนาถูกตั้งค่าหัวเพราะกัดไข่นายอำเภอ ส่วนบีแจนก็บุกก่อวินาศกรรมที่โรงพยาบาลด้วยรถเมล์ในเวลาเดียวกัน นายอำเภอจึงต้องเสียไข่ไปตลอดกาล raz ขอเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่า ประกาศจับตายนายฟลอเรนติโนผีดูดเลือดรางวัลนำจับสามร้อยบาท เขาเห็นฟลอเรนติโนเลือดน้อย แต่ทว่า ประกาศจับตายนางสาวบัตเตอร์ไฟดาบทะลุจอรางวัลนำจับสามร้อยบาท ฟลอเรนติโนไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเขา flicker ไปอย่างโง่เขลาที่สุดและถูกรุมกระทืบ สังเวียนแห่งนี้อาจไม่เหมาะกับเขา แต่เขาไม่มีวันยอมแพ้ เขาพยายามไปแย่ง buff ฟ้าแพนด้าแต่เฟซบุ๊กแจ้งเตือน เขาต้องการจะปัดออก แต่กดผิด จึงหลุดออกจากเกม แล้วก็ต้องรอ รออีกยาวนาน นานมาก นานจนเขาถูกลงโทษโดน report เขากลับมาพร้อมกับความแหลกมหาแหลก ช่วงที่เขาหายไปทุกคนได้พัฒนาฝีมือตนเองและหาเงินซื้ออาวุธกับชุดเกราะดีๆใช้กันหมดแล้ว ในขณะที่เขายังเป็นมวยไก่คนเก่า ไร้ฝีมือ ไร้ทางสู้ แอทริดผู้มีน้ำใจงดงาม ช่วยปัดแมงวันให้ raz raz จึงตอบแทนด้วยการปกป้องเธอจากหมาบ้า เขาใช้หมัดมัจจุราชตอกไว้หากระแทกหน้าหมาบ้าอย่างจัง แต่แอทริดก็คิวเองได้ บีแจนขนส่งมวลชนขี่รถเมล์บรรทุกบัตเตอร์ไฟมาสังหารทุกคน แม้แต่ raz ผู้มีจิตใจกล้าหาญยังหวาดหวั่นกับภาพตรงหน้า มันคือมฤตยู สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถเมล์สายนรกกับดาบแห่งความมอดม้วย เขาหนีอย่างสุดชีวิต ยืนช็อกอยู่ในป้อม พยายามจะสวนแต่ไม่สำเร็จ เขาถูกส่งไปคุยกับคู่กรรมที่ทางช้างเผือก ยังโชคดีที่เทวอนาถสามารถปลิดชีพปีศาจทั้งสองลงได้ raz เปลี่ยนเป้าหมายอีกครั้ง ประกาศจับตายนายสจวตปืนขึ้นรารางวัลนำจับสามร้อยบาท และแน่นอนคนอย่าง raz เคยทำอะไรสำเร็จเป็นที่ไหน เขาพลาด แต่ไม่ยอมแพ้ เขากลับมาฟาร์มอีกครั้ง หวังจะซื้ออาวุธดีๆไปใช้ ทว่า เกมได้จบลงแล้ว raz ไม่ได้ค่าหัวแม้แต่บาทเดียว เทลอนาถได้รับ เอ็ม วี พี ส่วนเขาได้ศูนย์คะแนนและโดน report หัวใจยังคงเต้นก็แปลว่ามีโอกาส เขาพัฒนาตนเอง เขาเตะต้นไม้วันละหนึ่งร้อยนาที ชกไข่ลัมเบอร์วันละหนึ่งร้อยนาที และคำนับแต่องค์คริกซี่วันละหนึ่งร้อยครั้ง จนบัดนี้เขาคือยอดมวยคนใหม่ ได้เวลาออกล่าค่าหัว ประกาศจับตาย นางอิลูเมียแม่หมอไข่ระเบิด รางวัลนำจับถึง สองพัน บาท ยิ่งค่าหัวสูงความน่ากลัวก็ยิ่งมาก อิลูเมียถูกตั้งค่าหัวเพราะกระทำผิดร้ายแรงสูงสุด เธอเดินเหยียบบาทาของคริกซี่ โดยไม่มีคำว่าขออภัยหลุดจากปากเธอ จึงต้องรับโทษตายสถานเดียว raz บาดเจ็บจากการต่อสู้ เขาจึงต้องกลับไปรักษาตัว แต่อย่างน้อย raz ก็ได้เรียนรู้ว่าอิลูเมียมี skill ยกที่อัปรีอย่างสูง และหากเลือดน้อยแล้วไม่กลับบ้านก็จะโดนเฉกเช่นอิลูเมีย เขาเดินวนเพื่อรอให้เลือดเต็ม สิ่งที่เพิ่มมาหลังจากการฝึก นอกจากความแข็งแกร่ง ก็คือความกวนบาทา
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
คิวเลนสบถในใจ และอีกหนึ่งเรื่องที่ผมยังไม่ได้บรรยาย คือสาเหตุที่อิลูเมียหลบหนีจากโทษสูงสุดได้จนมีค่าหัวสูงเช่นนี้ ไม่ใช่เพราะเธอมีพลังเวทอันทรงพลังเพียงอย่างเดียว แต่เพราะเธอมีกองโจรที่คอย support เธออยู่ข้างหลัง และทุกคนมีค่าหัวสูงเช่นเธอ ซึ่งมีพวกมันสองคนอยู่ใกล้ๆ ประกาศจับตาย นายเรียวมะไข่หลุดไม่หยุดแค้นโรมมิ่ง รางวัลนำจับ สองพัน บาท และนางสาวธีริกงจักรพิฆาตไข่ รางวัลนำจับ สองพัน บาท เขาเปิดด้วยหมัดเคลี้ยงขี้ควาย ก่อนใช้ลูกเตะสิบล้อล่อห้าเม็ดต่อด้วยหมัด บี ที เอส ทวงหนี้กทม สิ่งที่เขาฝึกมาไม่ใช่การออกหมัดอย่างรุนแรง แต่คือการลาดอย่างเฉียบคม เขาได้รับ triple kill พร้อมกับเงิน หกพัน บาท แต่ก็ต้องนอนโกงดากในป้อมฝั่งตรงข้าม นี่ไม่ใช่ภาพในหนังสือพิมพ์เขายังไปต่อ raz คือผู้ที่มีความมุมานะสูง ไม่ว่าสิ่งใดก็ไม่สามารถขวางเขาจากเป้าหมายได้ เขาเดินไปอย่างมุ่งมั่น เพื่อไปลาสเทล น่าเสียดายที่เทลกลับเร็วเกินไป ไม่งั้นเราได้ขำกันแน่ ไปดูเป้าหมายคนต่อไปของ raz ดีกว่า ประกาศจับตาย นายเอลสุมือยิงไข่ รางวัลนำจับ สองพัน บาท สายตาอันเฉียบคมของ raz มองเห็นเอลสุในพงหญ้าอย่างง่ายดาย เขาเดินย่างสามขุมเข้าไป ก่อนใช้ลูกเตะแรงตอกสาริกาต่อด้วยหมัดอาชาเด้าเวหา หลังเขาสังหารเอลสุ จอมซามูไรก็เดินมาหวังจะสังหารเขาให้จงได้ raz ต้องวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต โชคดีที่ยังมีบัตเตอร์ฟลายคอยช่วย เดดไข่ด้วนพุ่งมาด้วยความไวหวังจะพรากลมหายใจไปจากเขา โชคดีที่บัตเตอร์ฟลายช่วยเขาไว้ทัน แต่เขากลับไปโค้งคำนับเพื่อขอบคุณองค์เทพคริกซี่ ทว่า เขารอดชีวิตมาได้ หรืออำนาจขององค์เทพคริกซี่จะมีอยู่จริง เมื่อเดินหมุนติ้วๆจนรักษาตัวเสร็จ ก็ได้เวลาออกล่าหัวคนสุดท้าย ประกาศจับตายนายยอนลูกศรปักไข่ตัวเองรางวัลนำจับ สองพัน บาทขาดเงินเพียง สองพัน เขาก็จะรวมเงินครบเพื่อนำไปให้คุณชาตรีแล้ว โชคดีที่เขาพบกับเป้าหมายอย่างง่ายดาย และเขาช่างอ่อนแอเหลือเกิน แต่ความประมาททำให้raz ต้องไปนอนโกงดากในพงหญ้า เดี๋ยวเขาจะไปฟ้องคริกซี่ เมื่อraz เก็บเงินครบ หนึ่งหมื่น บาท เขาก็โค้งคำนับเพื่อขอบคุณองค์เทพคริกซี่ ทีนี้ก็เหลือเพียงแค่จบบ้านของศัตรูและกลับไปโอนเงินที่บ้านฟังดูง่ายแต่การจบบ้านของศัตรูก็ถือเป็นงานหินเช่นกันหลังพยายามตีบ้านเขาถูกต่อจนเลือดเหลือน้อยจึงต้องกลับบอไปก่อน จนกระทั่งตีริเดินผ่านมาเขาจึงใช้สามกระบวนท่าสาริกาจิกโยนีสุนัข จนถูกส่งกลับบ่อทางลัดไปทั้งคู่ กรงจักรของตีรินั้นใช้สังหารครีปได้รวดเร็วจนเป็นปัญหาทางฝ่ายraz และเทลจึงต้องปลิดชีพเธอให้ได้ ตีริพยายามหลบหนีอย่างแยบยลraz ใช้หมัดครกเพื่อสำรวจหาตีริก่อนจะใช้หมัดมหิงสาขวิดมดปลิดชีพเธอได้สำเร็จ และด้วยเหตุนี้พวกเขาอาจจบบ้านได้เร็วยิ่งขึ้น หลังจากฟัดกับตีริraz บาดเจ็บและต้องกลับไปรักษาตัวที่บ่อหมาหลอกจึงเดินมาหิวให้แต่หมาป่าเดียวดายไม่ต้องการให้ใครช่วยเหลือหมาหลอกไม่ยอมแพ้เดินมาหิวให้raz อีกรอบแต่เขาเดินหนีแบบซิกมาหมาหลอกและคนในทีมต่างสรรเสริญเขาในใจในขณะที่เขาเร้นกายในพงหญ้าเพื่อรอเหยื่อเดินมาให้ขย่ำ เขารออย่างใจเย็นและฟลิกเข้าไป raz ขอแก้ตัวอีกครั้งหลังจากโอ้อวดความเขลาของตนเอง เอลสุผู้น่าสงสารคงไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าโดนอะไรตายต่างจากชายอีกคนที่ยินดีปรีดาอย่างที่สุด นั่นคือraz ในที่สุดความฝันของเขาก็คงจะเป็นจริงสักทีเขาฝึกหนักถึงหนึ่งปีเต็มหยาดเหงื่อและโลหิตที่เขาเสียไปในที่สุดมันจะกลับมาเป็นกำไรแด่เขา เขาชนะ พร้อมกับเงินหนึ่งหมื่นบาท ชีวิตดูกำลังไปได้สวยแล้วทำไมเขาถึงต้องไปนอนโกงดากดังในหนังสือพิมพ์ด้วยล่ะ ใช่แล้ว นั่นคือมิจฉาชีพ คุณชาตรีจักรวาลไหนกันที่ใช้นามสกุลสิทธิยอดรักวงเล็บสลักใจ แถมใส่สูทแบบรุ่งสุริยา และมีพวงมาลัยคล้องคอด้วย ไม่รู้ว่าโง่หรือบ้ากันแน่ที่เชื่อลง กดไลค์เพื่อสมน้ำหน้า raz หรือคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจ raz และดาวยิ้ม ขอบคุณที่รับชมครับ ภาพนี้มันก็ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ ผมว่าคุณปิดคลิปไปเถอะครับ